ที่วัดอินทรวิหารพระอารามหลวงนะฮะอยู่ที่เขตพระนครกรุงเทพมหานครเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมฮะ
อา ค่ะ ค่ะ
ก็ได้จัดงานด้วยเช่นเดียวกันนะครับวันนวมินทรมหาราช
อืม
น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับท่านผู้ชมฮะและมีการถวายเป็นพระราชกุศลด้วย โดยพระเดชพระคุณพระโสพลธรรมวงศ์เจ้าวาดวัดอินทรวิหารนะครับก็ได้จัดกิจกรรมถวายเป็นพระราชกุศลดังนี้นะครับมีพิธีกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ มีพิธีสวดพระพุทธมนต์แล้วก็มอบทุนการศึกษาปริยัติธรรม ให้แก่ผู้ที่สอบไล่ได้นักธรรม และธรรมศึกษา ก็เอาเป็นว่า มอบทุนการศึกษาพระปริยัติธรรมให้แก่ผู้ที่สอบไล่ได้นักธรรมและธรรมศึกษาด้วยละกันนะครับท่านผู้ชมครับนอกจากนี้นะครับท่านผู้ชมฮะทางวัดจะมีออกโรงทานและถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์นะครับซึ่งงานในวันนั้นเนี่ยก็มีผอ.ฟ้าคุณพรทิพาสุพัฒนุกูลผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ฟ้าให้ทีวีร่วมอนุโมทนาบุญในงานนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
ในวันนี้ถือว่าเป็นวันนวมินทรมหาราช พระองค์นั้นทรงเป็นมหาราชนะที่สร้างคุณนะอันยิ่งใหญ่แก่ประชาชนทั้งหลาย กตัญญูพวกเราทั้งหลายเนี่ยรู้ว่าพระองค์ท่านเนี่ยเป็นผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่มหาศาล จึงทำให้มีวันนี้นะโดยเฉพาะที่วัดอินทรวิหารของเรานั้นได้จัดกิจกรรมเพื่อน้อมระลึกนึกถึงถวายเป็นพระราชกุศลทักษิณานุปทานกิจ โดยเฉพาะกิจกรรมที่คณะสงฆ์วัดอินทรวิหารพระอารามหลวงพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนนั้นได้น้อมระลึกนึกถึงพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ก็ขอเจริญพรขออนุโมทนา